สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆมาดูกันว่า เจ๊ปุยจะสามารถปอกสับปะรดได้ดีเยี่ยมไหมคะ นี่ค่ะ สับปะรดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เอาไว้หลายวันก็ไม่ได้นะคะ นี่ แมลงตัวเล็กๆเยอะมาก นี่ค่ะ มาดูกันค่ะว่า ปุยจะ ทำสำเร็จภายในกี่นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เคยแต่ ซื้อกินค่ะ เราจะทำได้แค่ไหนนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ นึกอยากสับปะรด แต่ถ้าซื้อที่เขาปอกแล้วก็ เสียดายค่ะ ได้น้อย แล้วก็แพงนะคะ ก็เลยซื้อมาเป็น ลูกเลย ซื้อมาเมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะ เมื่อวันเสาร์ แต่ว่า ซื้อมาเขียวลูกเขียวมากค่ะ แต่ตอนนี้ จะออกไปทางเหลืองดำแล้วค่ะ แล้วก็แมงวี ถ้าบ้านเราน้องเรียกแมงวีมันเยอะมากเลยค่ะ เอาที่ช้ำๆออกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการปอกสับปะรดครั้งแรกนะคะ อยากกินค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าปอกยังไงก็เลย ไม่กิน <laughs> ง่ายที่สุดนะคะ อันนี้มันเป็นเปลือก เอาออกไปแล้วก็เสีย นี่ค่ะเพื่อนๆ อาจจะดูไม่สวยนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ชำนาญนะคะ แต่ว่าก็น่าจะกินได้เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย แต่ว่าอันนี้มันจะเสียอยู่นิดนึงนะคะ ตรงแกนมันหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็หั่นแบบนี้ค่ะ นี่สับปะรดก็มีประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนๆ ถ้าปุยจำไม่ผิดไม่รู้ว่าแกนสับปะรดสามารถเอาไปต้มได้หรือเปล่า ทำให้พวกเนื้อสัตว์หรือว่าพวกอะไรเปื่อยเร็วหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ <laughs> จำไม่ได้ลืม อ่า นี่ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เราเอาเข้าปากแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหมเรียบร้อยค่ะทุกคน เย้ ห้านาทีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนปลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชม แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ